Mazda สอง ตัวรองท็อปทรงสปอร์ตฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็ม สภาพสวยใหม่ไมล์น้อยราคาถูกพร้อมโปรโมชั่นช่วยผ่อนให้ถึง สิบ เดือนเต็ม หากใครพลาดแล้วจะเสียใจนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในรายการรีวิวแหลกแหวกรถนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีรถสวยๆ น่าใช้น่าใช้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เพราะว่ารถที่ผมนำมาให้ชมกันเนี่ยเป็นรถยนต์กลุ่ม Eco Car ซึ่ง Eco Car คันนี้มีความพิเศษตรงที่เป็น Eco Car ที่มีฟังก์ชันให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากกว่า Eco Car รุ่นอื่นๆนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมพบกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather ได้เลยครับ สำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับเป็นรุ่น S Leather หรือว่ารุ่นรองท็อปของรุ่นเบนซินนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถือว่ายังใหม่ๆสดๆเลยทีเดียว สภาพสียังสดยังใหม่ไม่มีรอยด่างรอยเฉี่ยวรอยชนของรอบๆคันรถเลยทีเดียว เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของเจ้า Mazda สอง คันนี้กันเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับ เป็นสี piano black ล้อมรอบด้วยโครเมียมอย่างนี้นะครับ ดูสวยงามมันวาวทั้ง piano black ทั้งโครเมียมเลยทีเดียว ด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตดูสวยงามทรงสปอร์ตสุดๆนะครับถัดมาที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ให้แสงสว่างที่คมชัดเลยทีเดียว พร้อมทั้งมีไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นวงแหวนรอบๆโปรเจคเตอร์ตรงนี้ก็ดูสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ สภาพโคมไฟยังใสสวยไร้ริ้วรอยนะครับ ดูสวยงามเลยทีเดียว ขึ้นไปที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้มาในเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงขับที่ เก้าสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียว ส่วนของห้องเครื่องเองเนี่ยก็ยังใหม่สะอาดนะครับ ไม่มีแม้แต่คราบน้ำมันหยดเลยทีเดียว ถือว่าใหม่ทั้งภายนอกภายในกันเลยนะครับ ไปต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของล้อแม็กซ์เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่แม็กซ์แต่งแต่อย่างใด แม็กซ์เดิมโรงงานเนี่ยการันตีความแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับ มาในสีเทาดำนะครับ ดูสวยงาม เป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วไม่มีรอยเฉี่ยวชน รอยเฉี่ยวฟุตบาทนะครับ ดูสวยงามมากๆเลย ในขณะที่จะจับคู่กับยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ สภาพยางดอกยางยังลึกๆนะครับ ยังสวยๆเป็นยางปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางสวยๆ ดอกยางลึกๆ แบบนี้เลย ขึ้นไปที่กระจกมองข้างกันบ้างนะครับ กระจกมองข้างคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบ แอล อี ดี นะครับ ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า ฟังก์ชันนี้ยังใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ส่วนของการล็อกรถคันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ สามารถ กดล็อกและปลดล็อกตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมานะครับฟังก์ชันนี้เซ็นเซอร์ก็ยังทำงานได้อย่างปกติดีนะครับสภาพด้านข้างสีสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของระบบเบรกนะครับคู่หน้านั้นจะเป็นดิสเบรกส่วนคู่หลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Mazda สอง คันนี้นะครับก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามและลงตัวมากๆเลยนะครับสภาพสีด้านหลังก็ยังสวยงามไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวชนเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนรับรองปลอดภัยแน่นอนสภาพโคมไฟนะครับดูสวยงามสวยใสไร้ริ้วรอยเลยทีเดียวดูสวยใหม่อย่างมากเลยนะครับด้านหลังนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้กับสี่จุดด้วยกันนะครับเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยนอกจากเซ็นเซอร์แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังให้อีกด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยและสะดวกสบายแบบสุดๆเลยทีเดียวในส่วนของห้องสัมภาระนะครับก็สะดวกสบายนะครับเปิดได้จากรีโมทตัวนี้เลยนะครับเพียงแค่กดค้างไว้ที่รีโมทคอนโทรลนะครับก็สามารถเปิดห้องสัมภาระได้ห้องสัมภาระรุ่นนี้นะครับจะมีขนาดที่ยาวกว่ารุ่นที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูอยู่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับทำให้ห้องสัมภาระของเขาเนี่ยจะมีเนื้อที่ที่ใหญ่กว่าจุของได้เยอะกว่านั่นเองนะครับสภาพด้านในดูใหม่มากๆเลยนะครับทั้งเป็นแผ่นรองเองนะครับด้านล่างเองก็ดูใหม่ดูสะอาดไม่มีริ้วรอยไม่มีคราบสกปรกเลยนะครับนอกจากนั้นบริเวณห้องสัมภาระด้านหลังนะครับก็ยังมีสลักนะครับไว้ดึงเวลาที่จะพับเบาะนะครับคันนี้สามารถพับเบาะหลังได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับดึงสองฝั่งตรงนี้ได้เลยสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างครับว่าฟังก์ชันเนี่ยจะให้มาเยอะอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่าจะมีเยอะกว่า Eco Car คันอื่นๆหรือเปล่าตามมาชมเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งอยู่ภายในของเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามานั่งนะครับผมไม่รู้สึกว่าเป็นรถเล็กหรือว่านั่งอยู่ในรถ Eco Car เลยนะครับด้วยความที่ออกแบบมาได้อย่างหรูหราเลยทีเดียวหรูหราอลังการนะครับพร้อมทั้งเบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มอย่างมากนะครับผมนึกว่าผมนั่งโซฟาอยู่นะครับนิ่มมากๆเลยทีเดียวก็เป็นเบาะหนังนะครับสภาพยังใหม่ไม่มีรอยปริรอยแตกนะครับสวยงามเลยทีเดียวไม่มีคราบสกปรกให้รบกวนสายตาทุกท่านเลยนะครับดูใหม่สุดๆเลยทีเดียวกระจกหน้าต่างทั้งสี่บานเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับซึ่งจะออโต้ฝั่งคนขับสวิตช์ทุกบานนะครับมอเตอร์ทุกตัวยังทำงานได้อย่างปกตินะครับสามารถปรับขึ้นลงได้อย่างง่ายดายที่บังแดดนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ จะมาพร้อมกับกระจกทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่ๆเลยทีเดียว ไฟส่องแผนที่นะครับ ก็ใช้งานได้สว่างปกตินะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็มีระบบตัดแสงให้นะครับ แต่เป็นแมนนวลนะครับ เครื่องเสียงกันบ้างนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฟังก์ชันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงเองนะครับ Apple CarPlay นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมี Android Auto มาให้ด้วยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ถัดลงมาที่ตรงกลางนี้นะครับ เป็นการตกแต่งแผงแดชบอร์ดนะครับ ด้วยเป็นบุนุ่มนะครับ ดูสวยงามด้วยการเดินได้จริงนะครับ ไม่มีรอยปริรอยแตกของตะเข็บเลย ตรงนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ลงมาที่ระบบเครื่องปรับอากาศกันบ้างนะครับ จะเป็นในระบบออโต้แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ Mazda เขาออกแบบรถภายในมาหรูแล้วเนี่ยเขายังอยากให้มีกลิ่นอายของความสปอร์ตเพิ่มเข้ามาก็เลยให้เป็นการปรับแบบมือหมุนนั่นเองนะครับ เครื่องปรับอากาศแบบออโต้เนี่ยแอร์ยังเย็นฉ่ำนะครับ ไม่มีกลิ่นอับให้รบกวนใจเลยทีเดียวนะครับ มาที่เกียร์กันบ้างนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ รอบๆเป็นสีเทา ตกแต่งข้างบนเป็นคล้ายๆกับเป็นยูรีเทนนะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ อยู่หลังแท่นเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับโหมดสปอร์ตหรือโหมดปกติได้นะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะให้อัตราเร่งที่ตอบสนองความต้องการเวลาเราจะเร่งแซงอย่างนี้นะครับ ให้รอบที่สูงนะครับ ขับค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียว ในส่วนของ Command Center นะครับ ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะช่วยในการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งสามารถจะเลื่อนได้ผ่านตรงนี้ได้เลย จะเพิ่ม volume ก็สามารถทำได้จากตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นไปที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยของ Mazda เนี่ยปุ่มค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เหมือนพวงมาลัยเครื่องบินนะครับ เหมือนขับเครื่องบินอยู่เลยนะครับ ปุ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยสามารถปรับเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เรื่องของเลื่อนเพลงได้นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกัน ทางขวานี่เป็นไฮไลท์เลยครับ Cruise Control นั่นเองนะครับ ซึ่ง Eco Car หลายๆ รุ่นหลายๆ เจ้าเนี่ยไม่มี Cruise Control มาให้นะครับ แต่ในส่วนของ Mazda คันนี้เนี่ยเขาเพิ่มมาให้ด้วย เข้าไปที่หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ ก็ดูสวยสดงดงามนะครับ กระจกยังใสไม่มีรอยขีดรอยข่วน ด้านข้างนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ดูสวยงามคมชัด ตรงกลางนั้นยังเป็นอนาล็อก แต่ก็ยังมีความสวยงามเพิ่มความสปอร์ตนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยด้านบนนะครับ ก็ยังเป็นหน้าจอแบบ Head Up Display นะครับ จะแสดงผลความเร็วของการขับขี่เป็นเลขดิจิตอลด้านบนนี้นะครับ ซึ่งจอนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาเมื่อตอนเราสตาร์ทรถนะครับ และเมื่อเราดับรถก็จะปิดกลับเข้าไป ในส่วนของการใช้งานรถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อย่างมากเลยนะครับ ที่สำคัญยังใหม่แบบสุดๆเลยทีเดียว ซึ่งฟังก์ชันก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ ใครพลาดถือว่าจะเสียใจนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมความสวยงามทั้งภายนอกภายในและฟังก์ชันที่ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับมาด้วยความสวยงามนะครับและฟังก์ชันที่ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มซึ่ง Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather คันนี้นะครับมาในราคาค่าตัวที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพร้อมโปรโมชั่นช่วยผ่อนให้ถึง สิบ เดือนเต็มไปเลยหากท่านใดสนใจหรือว่าต้องการเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ แปด ห้า ได้เลยนะครับหรือจะติดตามพวกเราได้ทางช่องทาง Facebook YouTube และ ไลน์ Official ของ Carcombined ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆราคาโดนๆแบบนี้ได้ใหม่ในรายการรีวิวแหลกแหวกรถสวัสดีครับ